ต
ยิ่งอดเตรียมสักครั้งแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เตรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเนื้อ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่วิภาวดีรังสิต
ทุกตัวทุกทางแล้วราเลิกไป เปลี่ยนจริงจึงได้ใหญ่นี้ยิ่งพี่เอ๋ย
อีกสามร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนวิภาวดีรังสิต ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนวิภาวดีรังสิต
สักขับสวนน่ะน่ากลัวมากเลย
เจ้ายักคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มให้พี่เจ้าจะมีรัก
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนถนนวิภาวดีรังสิตอีกหนึ่งกิโลเมตร
เปิดเมื่อไหร่คะเนี่ย
เขาเพิ่งเปิดได้สองสามอาทิตย์ครับผม
อ๋อสองสามอาทิตย์ เออเข้ามารถรถก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับผมได้
โอ้ดีดีแล้ววันนี้คุณหน่องอยู่ไหม
อยู่ครับผม
โอ้ดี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  เออบรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โหน่งชะชะช่าเนี่ย นี่ด้านหลังนะคะ ที่จอดรถ โอ้
ห้าคน ครับผมมากินบางที เออแล้วแม่เอาขนมขนมอะไรมากินป่ะ อยู่เข้าเอง
ไหนคะ
น้าโหน่งอะครับอยู่เนี่ยครับผม
ค่ะ อ๋ออยู่ในนั้นเลย
ครับผม
ไม่ได้ไม่ออกมาเดินมา
และอาแกก็อยู่หลังบ้านแกเล่นเดินไปเล่นๆไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอเอาแล้วตัดตลาดเท่งอยู่แถวไหนคะ
ตลาดเท่งอ่าก็น่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ๋อเสาร์อาทิตย์
ใช่ไหมแม่แม่แม่เดี๋ยว
อ๋อวันธรรมดาไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ
ครับครับผม
อ๋อ แล้วก็เป็นเวลาด้วยใช่ไหมคะ
น่าจะครับวันธรรมดาไม่เปิดครับแม่น่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็ก็เปิดเป็นเป็นเวลาใช่ไหมคะ
ถ้าหน้าน่าจะเริ่มบ่ายไปแล้วประมาณนั้นนะถ้าอย่างนั้นเพราะเช้าไม่ไม่มีคน
อ๋อ ค่ะดูในทีวีก็อยากจะเห็นนะนะ
คนไม่ไปไหว้ ครับ
<laughs> อันนี้ก็เคยมาแล้วนะคะตรงเนี้ย
ครับผมครับผม
เคยมาแล้วนี่นี่ไหนนะคะ
ครับ โน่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  ปลาอะไร ทำไว้นะ
อ๋อเดินดูปลาได้
เดินได้สบายเลยห้องน้ำเรามีบริการฟรีหน้าบ้านครับแม่
อ๋อ เออเออพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
แล้วบ้านหลังนี้ใครอยู่
อยู่อันนี้ของผมครับ
อ๋อผมอ๋อเป็นเป็นเป็นหลานเหรอคะ
เป็นคือมาอยู่ใกล้กันเป็นเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับผม
อ๋อเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็มาดูแลช่วยกัน
ครับ เป็นเป็นพี่เป็นญาติกันแล้วล่ะเสมือนญาติ
อ๋อค่ะค่ะมาดูแลช่วยกันเนาะ
ครับผมครับผม
อ๋อมีครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วอันนี้บ้านเขาสร้างให้ให้อยู่
ไม่ไม่เป็นเป็นของของที่บ้านเองครับแม่
อ๋อของตัวเอง
ครับผม
สร้างเองเหรอคะ
ครับผม
อ๋อก็เลยถือโอกาสดูแลช่วยเลยใช่ไหม
นะครับผมพอดี
อ๋อ
ของของของพี่หน่งแกจะโซนโน้นเนี่ยเนี่ยที่ของแกไปตรงของ
ใช่หมดเลยเหรอคะ
เราจะ ครับของเราจะอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่ง
ทั้งหมดกี่ไร่กี่ไร่คะเนี่ย
อ่า ของแกน่าจะสิบกว่าไร่นะไปโน่นนะ
เท่าไหร่นะคะ
ประมาณสิบกว่า
โอ้โอ้ โอ้เฉพาะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมตรงโน้นตรงนี้ไปเนี่ย
อันนี้มันคงไม่ใช่เนาะทางนั้น
การนี้ของที่บ้าน้ตาครับ
โอ เออมันเนี่ยตรงเนี้ยดีจังเลยนี่
ครับ
เดินได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้หมดเลยเนี่ยเดินถ่ายรูปเนี่ยมานั่งเล่นยัง
อ๋อเหรอ โอ้ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สบายได้เลยครับตามสบาย
เดี๋ยวดาทานบะหมี่ก่อนแล้วค่อย
ห้องน้ำมีบริการฟรีหน้าบ้านเดินรอบบ้านได้หมดนะแม่
โอ้ค่ะขอบคุณมากค่ะ อ้าวบอก
นี่บุญเลี้ยงครับบุญเลี้ยงครับ
ค่ะ อะไรนะ
บุญเลี้ยงครับ
อ๋อชื่อบุญเลี้ยงเนาะโอ้ค่ะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเผื่อมาวันหลังจะได้แวะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ครับผมครับ
ตรงนี้ถ้ามีเบาะรองรับหน่อยก็จะดีนะคะ เบาะนุ่มๆนะคะ
ถ่ายรูปก่อนครับ มาจะคอยรับให้มาลงมา ลงมาด้วยความเร็วสูง
เดินเดินได้นะคะ จะเดินไหม <laughs> ขี้เกียจเหรอ อืมกลัวเจ็บตรงเนี้ยเวลาลง เออ รับอย่างนั้นนะค่อยชั่ว
มาเดินชมรอบๆกันก่อนนะคะ เขาจัดบริเวณดีดีเหมือนกันนะคะ เด็กๆชอบมี หุ่น ตัวใหญ่ๆนะคะ รอบๆ มีรถ นะคะ รถ เก่า สปอร์ต ไว้โชว์นะคะ คนที่ชอบรถก็ไปเดินดูได้นะคะ
ขาดการป้องกันดูแล ทำให้โรคนี้แพร่ชีวิตผู้
มีชิงช้าสวรรค์
ไม่น้อยในแต่ละปี
หุ่นยนต์เห็นไหมคะ ที่จอดรถที่ที่จ่าย ยี่สิบ บาทนั้นเป็นของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะคะ ของคุณบุญเลี้ยง อยู่ติดกับคุณโหน่งเลยสบายเลย จัดเป็นที่จอดรถบริเวณบ้านเขาอะนะคะ ลูกค้าเยอะค่ะ ในบริเวณของคุณโหน่งที่จอดรถไม่พอค่ะ คึกคักนะคะ ไปดูที่อื่นแล้วเงียบๆ พอโผล่เข้ามาร้านคุณโหน่งเนี่ยคนคึกคัก นะคะ นี่ค่ะบริเวณที่เขาจัดไว้นะคะ
เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะท่านเลยนะครับ
โฆษกมีนักร้องประจำ
ถ้าลูกค้าต้องการยกมือเลยใช่ไหมครับ ได้เลย ยกมือเดี๋ยวว่ามีพนักงานเข้าไปชาร์จเลยนะครับ
ไปคราวที่แล้วจะมี
ครับเข้าไปยกมือเลยครับ
ปัญญาของคุณชูศรี
เออเห็นบอกมีห่อหมกด้วยใช่ไหมห่อหมก
ตลาดมา
ห่อหมกปลากระพงใต้เลยครับ
ขาย
ท่านผู้มีเกียรติ
วันนี้ อันนี้ของแม่นก
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
ด้วยนะคะแต่
ตลอดจนร้านค้าที่ตั้งอยู่ในบริเวณนี้ครับ
ไปคราวนี้ไม่มี
ห่อหมกกระปุกละ
ไป
เรา
ห้า
คราวนี้
อยู่ต้อง
สิบบาท
เห็น
ไปก่อน
ปลาร้าหมักเจ๊นก
สุขภาพชีวิตของเราในวัน
ก็เลยลองซื้อมาชิมดู
ซึ่งที่ได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้
อยากกินก่อน
คือเสียงจากโรง ดนตรีจิตอาสาหาทุนสมทบช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี เนื่องจากปัญหาสังคมในยุคปัจจุบัน ในขณะที่บ้านเมืองกำลังเจริญเติบโตอย่าง
คนที่ใส่เสื้อสีม่วงกางเกงยีนยืนหันหลังนะคะ ก็คือคุณนกภรรยาคุณโหน่งนั่นเองนะคะ คุณกัญญนัทนะคะ พ่อบ้านบอกใช่เหรอใช่ เออคราวนี้บอก หุ่นดี สวย ยังกับวัยรุ่นนะคะ อัธยาศัยดีด้วยค่ะ
ตลอดมา ผู้ที่ได้รับการเยียวยารักษาบ้างก็ไม่รอดบ้างก็หายกลับไปใช้ชีวิตต่อในสังคมปัจจุบันเพราะด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคยังเดินหน้าช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์ให้มีชีวิตและยืนหยัดใช้ชีวิตต่อเป็นความหวังของ
นั่นเลย
เพื่อรอรับศรัทธาจากท่านสู่ผู้ป่วยชัยและสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ
เมื่อกี้เมียโหน่ง
และต่อไปนี้
นะ เอาเก๊กฮวยไงคะ
ขอเชิญท่านชมการแสดงดนตรีเปิดหมวดโครงการดนตรีจิตอาสาโดยศิลปินนักร้องอิสระ
ค่ะนั่งรอนะ
จ้ารอที่โต๊ะที่ลูกค้าสั่งเลยค่ะที่ร้านนะคะ
ค่ะค่ะทานที่ร้าน
ป่วยติดเชื้อเอดส์มาดูแลให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตลอดมา
งานไปเรื่อยแล้วคุณโหน่งอยู่ไหนล่ะคะ
อาสาขึ้นมา เพื่อหารายได้สมทบทุนอีกแนวทางหนึ่ง วันนี้มีความประสงค์แสดงดนตรีเปิดหมวดโครงการดนตรีจิตอาสาณสถานที่แห่งนี้ เพื่อรอรับศรัทธาจากท่านสู่ผู้ป่วยติดเชื้อเอดส์ที่วัดพระบาทน้ำพุ ขอขอบพระคุณท่านผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านและขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยและสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้โครงการดนตรีจิตอาสานะครับโดยหงกีขอนแก่นก็
อ่า
มาขออนุญาตใช้พื้นที่ที่บริเวณ หน้าร้านของบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ของพี่โหน่งชะชะช่านะครับ ก็โครงการดนตรีจิตอาสานะครับเราเองก็ไป
ดีใจด้วยคึกคักจังเลย
ร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆเพื่อ รวบรวมปัจจัยรายได้ในการที่จะสมทบทุน
ทำไงจะได้เห็นคุณโหน่งเลยเนี่ย คะ
มอบแด่ท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
อ๋อเดินไปเดินมาอยู่เลยคะ
ซึ่งที่วัดพระบาทน้ำพุพระเดช
เพิ่มพลัง
ซื้อของเล่นให้หลาน
ให้ฉันได้เดิน ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใจหนอ ขอเป็นทางให้ฝันมีไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉัน กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันเป็นไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ
สา
เพื่อจะได้มา
ถ่ายแล้วเก็บเองเลย
เยียวยา ความจนเบื้องหลัง ในดวงใจฉัน ต้องการเพียงใคร
ถ่ายให้หน่อย
โอ้นะ เพื่อจะได้มา
ถ่ายแล้วเก็บเองเลย
เยียวยา ความจนเบื้องหลัง ในดวงใจฉัน ต้องการเพียงใคร
ถ่ายให้หน่อย
โอ้นะ เพื่อจะได้มา
ถ่ายแล้วเก็บเองเลย
เยียวยา ความจนเบื้องหลัง
ในดวงใจฉัน ต้องการเพียงใกล้
ถ่ายให้หน่อย อัธยาศัยดีค่ะ ช่วยลูกน้องทำงานด้วยแล้วก็ เสียสละเวลาทำงานมายืนถ่ายรูปด้วยนะคะ คุยดี
ลูกตาลลอยแก้วนะครับ อันนี้เป็นของหวานที่สั่งขึ้นโต๊ะได้เลยส่วนของฝากอยู่ด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนมชูมี ห่อหมกนะครับห่อหมกปักใต้นะฮะห่อหมกปักใต้ ขนมถ้วย ขนมถ้วยก็มีแล้วก็ขนมเปี๊ยะ ลูกใหญ่ไข่เยอะยังมีเอาข้าวหลามช็อตนะครับแล้วก็ มะม่วงน้ำปลาหวาน พอดีวันนี้ผมมองไม่เห็นรถมันบัง ลูกครับตอนนี้
คุณโหน่งคงจะชอบรถนะคะจะมีทั้งรถยนต์ รถสปอร์ตรถมอเตอร์ไซค์ เด็ก มอเตอร์ไซค์ผู้ใหญ่นะคะที่มาจอดโชว์นะคะ เดินไปรอบๆสำหรับห้องห้องน้ำก็เดินไปทางนี้แหละค่ะทางที่มีรถมอเตอร์ไซค์เด็กนี่นะ นะคะ สะอาดค่ะห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ